สวัสดีครับ มาเจอกันที่เก่าเนาะแต่ไม่ใช่เวลาเดิมนะครับ เวลาก็แล้วแต่ว่าจะอัพตอนไหนเนาะมีเวลาว่างตอนไหนนะครับ จากเมื่อวานที่เราเรียนกันไปแล้วนะครับ จบในหัวข้อเรื่องการแยกองค์ประกอบของพวกเวกเตอร์อะไรพวกนี้ครับมาคลิปเมื่อวานคลิปยาวหน่อยวันนี้ก็จะมาคลิปสั้นๆนะครับ เป็นการคูณกันของเวกเตอร์ การ คูณ กันของปริมาณที่เราเรียกว่า เวกเตอร์ครับ จากที่เราเรียนแล้วเนี่ยเราจะจำได้อย่างหนึ่งว่าปริมาณที่เราเรียนทางฟิสิกส์หลักๆ ที่เราใช้มี 2 ตัวถูกไหมครับ ก็คือมีสเกลาร์กับเวกเตอร์ถูกไหมมีเวกเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลา คำถามง่ายๆเลยครับ เราคิดว่าเวกเตอร์คูณเวกเตอร์ได้อะไร บางคนอาจจะบอกว่าสเกลาร์บางคนอาจจะบอกว่าเวกเตอร์นะครับ จริงๆเวกเตอร์คูณเวกเตอร์เป็นได้ทั้งสเกลาร์แล้วก็เวกเตอร์ แต่วิธีการมันจะแตกต่างกันนะครับ เราจะแบ่งเป็นแบบนี้ แบบแรกคือการคูณ เวกเตอร์คูณเวกเตอร์ได้สเกลาร์นะครับ ก็คือตัว เวกเตอร์ ทำการคูณ เนาะ กับเวกเตอร์ครับ แล้วได้ออกมาเป็น สเกลาร์นะครับ เราเรียกการคูณแบบนี้ ในเชิงคณิตศาสตร์นะครับ อาจจะเป็นชื่อซ้ำกันนะครับ เราเรียกได้ 3 แบบเลย เราอาจจะเรียกมันว่าส เกลาร์ครับ LAR scalar product ครับ PRODUCT scalar product ก็คือคูณกันแล้วได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสเกลาร์ นักคณิตศาสตร์บางคนเขาก็จะไม่เรียก scalar product ครับ เขาก็จะเรียกมันว่า dot เพราะกระบวนการนี้คูณด้วย ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ที่เรียกว่า dot ครับ เขาจึงเรียกมันว่า dot product บางทีเราอาจจะเจออีกชื่อหนึ่งก็ได้ครับ มันคือ inner นะครับ product ให้เข้าใจว่า 3 ตัวนี้จริงๆ ความหมายมันนะครับ ที่เราใช้อ่ะมันเหมือนกันนะครับ ก็คือเวกเตอร์คูณเวกเตอร์ได้ สเกลาร์ สัญลักษณ์ของมันคือเวกเตอร์นะครับ ถ้าเรามีเวกเตอร์ A มีเวกเตอร์ B การคูณแบบ scalar product dot product หรือ inner product อะครับ ก็คือการที่ เป็นจุดแบบนี้ จะส่งผลให้ได้คำตอบออกมาเป็นส เกลาร์นะครับ ความเป็นทิศทางในเวกเตอร์ก็จะหายไปนะครับ เหลือแค่ค่าหรือขนาดของมันที่เป็นตัวเลขเพียงเท่านั้นนะครับ ต่อมาแบบที่ 2 ครับ อันนี้ก็คือกรณีที่เราเอาเวก เตอร์ ไปคูณกับตัว เวกเตอร์นะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ได้ออกมาเป็น เวกเตอร์ โอเค ชื่อมันเรียกตรงๆเลยครับ มันได้เวกเตอร์เราก็เรียกว่า เวก ถูกไหมเตอร์ product ครับ เหลือเลขอีกอย่างหนึ่ง ตามสัญลักษณ์ที่มันใช้ครับ ก็คือตัว กากบาทกากบาทเราเรียกมันว่า เราไม่ได้เรียกมันคูณนะครับ เราเรียกมันว่า cross นะครับ เพราะงั้นอีกชื่อหนึ่งมันคือ cross C R O S S product นะครับ ความหมายของมันที่เราเข้าใจก็คือ 2 ตัวนี้ จับคูณกันแล้วได้เป็นเวกเตอร์ออกมา เหมือนเดิมครับ เวกเตอร์ A เวกเตอร์ B cross product เนี่ยคือเครื่องหมายกากบาทนั่นเอง จะเท่ากับปริมาณที่เป็น เวกเตอร์ คือมีออกมาทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางนะครับ แต่เดี๋ยวเรายังไม่ได้พูดกัน เพราะเรายังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวตอนใช้อีกทีหนึ่งเราจะพูดกันอีกทีหนึ่ง เพราะงั้นเครื่องหมายคูณเวลาเราใช้ต้องระวังนะครับ สเกลาไม่มีผล เราจะใช้เป็นจุดใช้เป็นกากบาทความหมายมันเหมือนกันครับ แต่ในเวกเตอร์เนี่ยผลมีเยอะมาก เพราะงั้นเวลาเขียน ระวังระวังนิดนึงนะครับ เรามาเจาะลึกกันแล้ว scalar product เนี่ยที่เราจะใช้กันเยอะๆเนี่ยเราใช้ยังไง ทำยังไงนะครับ พี่ขอเรียกเป็นสเกลาเนาะ scalar product คือการคูณของเวกเตอร์ 2 ตัวแล้วเราได้ผลออกมาเป็นสเกลานะครับ สมมุติพี่มีเวกเตอร์ A จำเวกเตอร์ A ได้เนาะเวกเตอร์ A เราก็จะเขียนเป็น axi บวก ayj ถูกไหมครับ หรือเราเขียนอยู่ในรูปของคอลัมน์เวกเตอร์เราก็จะได้เป็น ax ay แบบนี้ ถูกไหมครับ เวกเตอร์อีกตัวหนึ่งสมมุติพี่มีเวกเตอร์ b ตัวหนึ่งนะครับ เวกเตอร์ b ก็เป็น bxi บวก byj เขียนอยู่ในรูปคอลัมน์เวกเตอร์ก็เป็น bx กับ by หน้าตาแบบนี้ โอเคไหม นิยามของมันครับ ตัว scalar product เนี่ย หรือ inner product เนี่ย หรือ dot product เนี่ย นิยามนะ ตามนิยามนะครับ นิยามของมัน เอาแบบเวอร์ชันง่ายๆเนาะ a dot b มันก็จะเท่ากับ ax bx บวก ay by ครับ ทันไหม อันนี้ก็คือนิยามของมัน อันนี้ก็เป็นตัวที่ เราจะใช้เวลาเราอยากจะทำการ dot product นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ มันคืออะไรครับ มันคือเอาการเอา component มัน ข้างหน้า แกนเดียวกันมาทำไมครับ คูณกัน ถูกไหม หรือเราจะเขียนแบบนี้สมมตินะครับ พี่สมมติใหม่ a dot b มันก็จะเท่ากับ นี่ก็คือ ax ay ถูกไหม dot กับ bx by นะครับ เขียนในรูปของคอลัมน์เวกเตอร์เราก็จะ 2 ตัวคูณกัน 2 ตัวคูณกันอะไรเงี้ยครับ หลักการของมันก็เลยจะออกมาเป็นแบบนี้ก็คือ ax bx บวก ay by โอเคไหมลองสลับที่กันบ้างครับ เราสลับที่กันบ้าง b dot กับเวกเตอร์ a เราก็จะได้เป็น bx by dot กับ ax ay ครับ ทำทำนองเดียวกันเลยก็คือ x คูณ x y คูณ y ครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น bx ay แล้วก็ by ขอโทษ ax x นะครับ บวก by แล้วก็ ay แล้วเห็นไหมจริงๆ ค่ามันเท่ากันครับ เพราะว่าคูณมันสลับที่กันได้ แปลว่า dot ก็มีคุณสมบัติในการสลับที่การคูณเหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ dot สลับที่กันได้นะครับ อ่ะ มาดูต่อ แต่บางทีอ่ะเราจะเจอในหนังสือหลายเล่มเขาจะไม่ได้เขียนแบบนี้ครับเขาจะเขียนอีกแบบหนึ่งสมมตินะครับ ที่ไม่พอพี่ขึ้นทางขวามือนิดนึงนะครับ สมมุติว่า พี่มีแกน มีแกนนะครับชุบ เหมือนเดิมนะแกนเราก็จะมี2แกนนะครับ ก็คือแกน x กับแกน y เนาะ สมมติพี่มีเวกเตอร์2ตัวนะครับเวกเตอร์ตัวแรกก่อนเวกเตอร์ a นี่เป็นเวกเตอร์ a โอเค เวกเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับสั้นๆก่อนหน่อยนึง เป็นเวกเตอร์ b ครับ โอเคเนาะแล้วสมมติให้มุมตัวนี้ครับเป็นมุม เซตา ถามว่าเวลา dot product เราทำไงนะครับเราก็จะต้องเขียนมันเอาแกน x คูณแกน x แกน y คูณแกน y เนาะทบทวนเป็นความรู้ด้วยนะครับเราก็ลากจาก a ลงมาตั้งฉาก x ลากจาก a ไปตั้งฉาก y เราจะได้ว่าองค์ประกอบตัวนี้ ก็คือ ax ถูกไหมครับ ax ตัวเนี้ยองค์ประกอบของ ax ของเราตัวเนี้ยจำได้ไหมครับมันคืออะไรเอ่ยมันก็คือขนาดของเวกเตอร์ a คูณกับ cos เซตา ทำนองเดียวครับลากขึ้นไปตรงนี้ มันคือองค์ประกอบบน ay ถูกไหมครับ ay ก็จะมีขนาดเป็น ขนาดของเวกเตอร์ a คูณด้วย sin เซตาเอาไปเขียนนะครับ เขียนเนาะเราก็จะได้ว่าเวกเตอร์ a ของเรามีค่าเป็น ขนาดของ a cos เซตา i ถูกไหมครับบวกกับขนาดของ a ดึงนิดนึงนะครับพี่เขียนใหญ่ไปนิดนึง อ๋อลืมละ เข้าใจละพี่ลืมเปลี่ยนหัวปากกาโอเค ส่วนตัว b นะครับ b ก็มีแค่การแกน x ก็เลยเป็นขนาดของ b บน unit vector i บวกกับ 0 บน unit vector j เพราะงั้นจากหลักการนะครับเราจะได้ว่าอะไรนะเราก็จะเอาองค์ประกอบที่อยู่บนแกนเดียวกันถูกไหมครับจับมาคูณกัน แปลว่าเราจะได้ว่า a dot b ของเราจะเท่ากับ ขนาดของ a cos เซตาถูกไหมครับ คูณกับขนาดของ b ใช่ไหม แล้วก็บวกกับขนาดของ a sin เซตาแล้วก็คูณด้วยเลข0ครับ เราก็จะพบว่าพจน์หลังของเราเนี่ย มันคูณกับเลขอะไรครับ กับเลข0ดังนั้นพจน์หลังทั้งหมดจะได้มาเป็น 0 ครับ เราก็เลยจะชอบเจอหนังสือหลายเล่มสรุปว่า เวกเตอร์ a dot เวกเตอร์ b ครับ มีค่าเป็น ขนาดของเวกเตอร์ a คูณกับขนาดของเวกเตอร์ b และคูณด้วย cos เซตาก็คือมุมที่มันอะไรครับ มุมที่มันกระทำระหว่างกัน โอเคเนาะ เอาไม่เห็นอีกชึบชึบโอเคนี่แหละครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการของสิ่งที่เรียกมันว่า dot product เนาะ dot product มันจะคูณด้วย cos นะครับ แล้วเดี๋ยว sin cross product มันจะคูณด้วย sin แต่เดี๋ยว cross product เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกยาวๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเริ่มขึ้นบทถัดไปและอันนี้ปูพื้นฐานคณิตศาสตร์เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวบทถัดไปเราจะมาเรียนเรื่องการเคลื่อนที่กันครับ วันนี้ก็จบเท่านี้ครับกับฟิสิกส์วันละนิดฝึกไปบ่อยๆ เดี๋ยวเราเก่งเองนะครับ bye bye ไว้เจอกันใหม่ครับ